ก่อนที่เราจะมารับชมวิดีโอกันในวันนี้ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์มีหนังสือหุ้นดีๆมาแนะนำค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้เลยที่ลิงก์ใต้วิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวหุ้นให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน รบกวนเพื่อนๆช่วยกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวหุ้นต่างๆ ที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะอาณาจักรใหม่กลุ่ม GULF หุ้นกลุ่มบริษัท InTouch Holding จำกัดมหาชน หรือ InTouch เงียบเหงามาพักใหญ่ แต่หลังจากบริษัท GULF Energy Development จำกัดมหาชน หรือ GULF ประกาศจัดทำคำเสนอซื้อหุ้น หรือ Tender Offer ทำให้หุ้นกลุ่มนี้ฟื้นสู่ความคึกคัก ทั้ง InTouch หุ้นบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน หรือ Advance และหุ้นบริษัทไทยคม จำกัดมหาชน หรือ ที เอช ซี โอ เอ็ม กลายเป็นหุ้นกลุ่มยอดนิยม ราคาพุ่งทะยานอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางเสียงเชียร์ของนักวิเคราะห์หลักทรัพย์โบรกเกอร์สำนักต่างๆ Advance นักวิเคราะห์โบรกเกอร์หลายสำนัก และแนะนำให้ลงทุนซื้อตั้งแต่ต้นปี แต่ราคาก็คลานต้วมเตี้ยมแถว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท จน GULF เข้ามาทำ Tender Offer InTouch ราคาหุ้น Advance จึงวิ่งและสร้างจุดสูงสุดในรอบปีนี้ โดยวันพุธที่ผ่านมาของเดือนนี้ปิดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดห้าศูนย์ บาท เช่นเดียวกัน InTouch ซึ่งโบรกเกอร์บางสำนักประเมินว่าหลัง GULF ปิดทำ Tender Offer ที่ราคาหุ้นละ หกสิบห้า บาท ราคาหุ้น InTouch จะปรับตัวลง แต่ปรากฏว่าหุ้นกลับพุ่งขึ้นต่อเนื่อง และสร้างจุดสูงสุดใหม่ในรอบปีที่ เจ็ดสิบสาม บาท หรือแม้แต่หุ้น GULF ก็ได้ผลในเชิงบวกจากการทำ Tender Offer InTouch โดยหุ้นกลับมาสู่ความสนใจของนักลงทุน ราคาหุ้นปรับตัวขึ้นโดดเด่น เมื่อเทียบกับหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าด้วยกัน โดยขยับขึ้นมาที่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า บาท และโบรกเกอร์ส่วนใหญ่มีมุมมองในเชิงบวกกับแนวโน้มราคาหุ้น GULF หลังปิดทำ Tender Offer เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมา GULF กลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับหนึ่งใน InTouch ในสัดส่วน สี่สิบ องจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียน และทำให้เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ใน Advance และไทยคมโดยปริยาย เพราะ InTouch ถือหุ้นใน Advance สัดส่วน สี่สิบจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ และถือหุ้นในไทยคมสัดส่วน สี่สิบเอ็ดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ GULF มีฐานะเป็นหุ้นตัวแม่ของ InTouch Advance และไทยคม ซึ่งทำให้ GULF ยกระดับกลายเป็นกลุ่มหุ้นขนาดใหญ่ และนักลงทุนไม่อาจมองข้าม เพราะจะเป็นกลุ่มที่มีบทบาทในการชี้นำดัชนีหุ้น GULF ล่าสุดมีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap อยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบหกจุดสี่หนึ่ง ล้านบาท InTouch มี Market Cap อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นสี่พันแปดสิบเอ็ดจุดหกเก้า ล้านบาท Advance Market Cap อยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบสามจุดสองสาม ล้านบาท และไทยคม Market Cap อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ล้านบาท รวม Market Cap ทั้งกลุ่ม หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าจุดสามสาม ล้านบาท หรือคิดเป็นสัดส่วนประมาณ เจ็ดจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าตลาดหลักทรัพย์รวม ซึ่งมีจำนวน สิบเจ็ดจุดหกสอง ล้านล้านบาท กลุ่ม GULF จึงมีน้ำหนักในการคำนวณดัชนีหุ้นประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเก้าศูนย์ จุด การขึ้นหรือลงของราคากลุ่ม GULF ในอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ จึงมีผลต่อการขึ้นลงของดัชนีหุ้น สิบจุดเจ็ดเก้า จุด Market Cap ของกลุ่ม GULF สูงกว่าหุ้นบริษัทปตท.จำกัดมหาชนหรือ พี ที ที ซึ่งเป็นหุ้นขนาดใหญ่ที่สุดในตลาดหลักทรัพย์ มี Market Cap อยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบสามจุดสามเจ็ด ล้านบาท แต่ถ้ารวมบริษัทลูกของ พี ที ที Market Cap ยังสูงกว่ามาก การครอบงำกิจกรรมของ Touch และ GULF ผลบวกที่เกิดขึ้นแล้วคือ ราคาหุ้นทั้งกลุ่ม ยกโขยงพุ่งทะยานกันทั้งหมด ฝ่ายวิจัยโบรกเกอร์แทบจะทุกสำนักปรับมุมมองในเชิงบวกหุ้นกลุ่มนี้ โดยการปรับราคาเป้าหมายเพิ่มขึ้น พร้อมคำแนะนำให้ซื้อ จนกระทั่งทั้งกลุ่มกำลังจะสร้างจุดสูงสุดใหม่ในรอบ สิบสอง เดือน ส่วนแผนของ GULF ในการซื้อหุ้น InTouch เพิ่มขึ้นในสัดส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียน คงเป็นไปได้ยาก เพราะเป้าหมายซื้อในราคาไม่เกิน หกสิบห้า บาท เป็นไปไม่ได้แล้ว เมื่อ InTouch วิ่งไปไกล และไม่น่าจะถอยหลังลงมาต่ำกว่า หกสิบห้า บาทง่ายๆ ในอดีตหุ้นขนาดใหญ่ที่มีผลต่อการคำนวณ ดัชนีหุ้นจะจำกัดอยู่ในหุ้นกลุ่มแบงก์ ซึ่งกลุ่มสื่อสารและกลุ่มพลังงานก็ร่วมด้วย แต่ปัจจุบันจะต้องบรรจุหุ้นกลุ่ม GULF เข้าไปด้วยแล้ว เพราะเป็นอาณาจักรหุ้นขนาดใหญ่ที่มีบทบาทชี้นำตลาดหุ้นเหมือนกัน สำหรับข่าวหุ้นในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ และขอขอบคุณข้อมูลหุ้นต่างๆ จากผู้จัดการออนไลน์ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ